สวัสดีครับนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ พบกับผมอ่า ร้านมีช่างจันนะครับ หรือ อ่า เฟซบุ๊ก นายจันพันลายนะครับ อ่า ก็วันนี้เอา มีดหลูบนะครับ มีดหลูบเงินนะครับ มีดหลูบเงินล้านนา มาให้รับชมนะครับผม ก็คือเล่มนี้นะครับ มีโอกาสอ่ามันมีเรื่องเล่าเนาะผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขออธิบายในส่วนนี้ก่อนไม่แน่ใจว่าผมเคยเคยได้ลงคลิปไปหรือยังเนาะนะครับ ก็อ่าคลิปนี้นะครับที่ที่สร้างที่ที่เผยแพร่เนี่ยนะครับไม่ได้เพื่อแอบอ้างนะครับ ไม่ได้เพื่อแอบอ้างหรือ หรือใช้ในเชิงของพาณิชย์อะไรต่างๆนะครับ แต่ คือ ถือว่าเป็นอ่าเรื่องเล่านะครับ เรื่องเล่าถือว่าเป็นเรื่องเล่าเล่าสู่กันฟังเผื่อได้เจอกับลูกหลานที่อ่าเป็นเจ้าของมีดนี้นะครับนะครับ ก็ อ่าลักษณะของมีดนี้นะครับ ก็คือเป็นมีดหลูบนะครับ เป็นมีดหลูบ เป็นมีดหลูบล้านนานะครับ เล่มนี้เป็นมีดหลูบ อ่าเป็นมีดหลูบล้านนา มีดก็คือแปลตรงตัวเลยก็คือมีดนะครับ ส่วนคำว่าหลูบ หลูบคือการหุ้มนะครับ หลูบคือการหุ้ม อ่า มีดหลูบล้านนา เล่มนี้นะครับ มีดหลูบเงินนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือชื่อเต็มๆก็คือจะเป็นมีดหลูบเงินนะครับ อ่า ก็เป็นมีด หุ้มด้วยเงินนะครับ อ่า ไหนเงินไหนเงิน อ่าเอามาแกะให้ดูนะครับ อ่า อันนี้เป็นมีด มีดหลูบเงินนะครับ เป็นมีดหลูบเงิน อ่า เป็นมีดหลูบเงิน ด้ามนะครับ ด้ามเป็นงานะครับ มีดหลูบเงินนะครับ เดิมทีนะ ถ้าเป็นยอเป็นสมัยโบราณนะครับ เป็นสมัยโบราณเนี่ยนะครับ ก็คือมีดเหล่านี้นะครับ จะมีมีพกเป็นอาวุธนะครับ เป็นอาวุธ ประจำกายนะครับ ของของของเขาเรียกว่า ระดับเจ้านายนะครับ หรือมีผู้มียศถาบรรดาศักดิ์หรือผู้มี ฐานะนะครับ หรือผู้มีฐานะ เพราะว่าของพวกนี้นะครับ หลาย ๆ อย่างพวกนี้นะครับมันองค์ประกอบก็คือเป็นของมีค่าเนาะองค์ประกอบเป็นของมีค่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินนะครับ ในเรื่องของใบมีดนะครับอ่าของพวกนี้นะครับ ก็เป็นเป็นเป็นของ ประจำกาย เป็นของที่พก ติดตัวเป็นเหมือนคล้าย ๆกับอ่า accessory เหมือนคล้าย ๆกับอ่า เหมือนเป็น คนคือคือ passion ตรงนี้นะครับ คือความ ความชอบความมีเอกลักษณ์คือการการที่จะมาพกของพวกนี้นะครับ มันมี มันมี มันมีความหมายนะครับ มันมีความหมายบางครั้ง บางครั้งคือในสมัยก่อนเนาะสมัยก่อน สมัยโบราณอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ อ่า เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ระดับ เจ้านายนะครับระดับเจ้านายอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีของที่มี มีมูลค่าและมีความสวยงามนะครับมีของมีมูลค่าและมีความสวยงามเป็นพิเศษแบบนี้นะครับที่จะพกพกพานะครับหนึ่งพกพกพาก็เป็นเป็นเครื่องแสดงถึงความมีฐานะนะครับเป็นบนเครื่องของการมีฐานะนะครับสมัยนี้ก็ ใส่ทองเส้นใหญ่ๆโชว์อะไรประมาณนี้เนาะอ่าจะจะมาพกอันนี้เข้าไปในเมืองสาธารณะเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเป็นอาวุธเนาะนะสมัยก่อนแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันใช้เป็นทั้งอาวุธนะครับเป็นทั้งอาวุธเป็นทั้งของมีค่านะครับแล้วก็เสริมอำนาจบารมีนะครับในเรื่องของตัวงาอะไรต่างๆนะครับ อ่าเอกลักษณ์ของเล่มนี้ก็คือเป็นมีดล้านนาเป็นลักษณะของคล้ายๆกับมีดหลูบไทยลื้อเนาะเป็นไม้เป็นลักษณะของมีดหลูบไทยลื้อนะครับด้ามเป็นงานะครับเล่มนี้รับซื้อมาจากอ่าเป็นเรื่องก็คือขออนุญาตอ่าเริ่มเล่าเลยแล้วกันเนาะก็คือเป็นมีดที่ซื้อมาจากอ่าพระอ่าพระพระองค์หนึ่งนะครับพระองค์หนึ่งนะก็คือทักแชทเข้ามาขายนะครับก็น่าจะไปตะเวนขายมาเยอะแล้วล่ะนะครับแต่ แต่ก็อาจจะไม่ได้ราคาที่โดนใจนะผมก็ถามว่าผมก็ ผมก็พยายามซื้อของพวกนี้ในราคาที่ ที่ยุติธรรมนะครับที่ยุติธรรม อ่าเราจะมาซื้อราคาตกควายเนี่ยแล้วก็จะมาขายแพงๆมันก็เหมือนจะเอาเปรียบเนาะนะครับผมก็ไม่ได้ซื้อแพงมากนะผมก็ซื้อพอที่ผมจะซื้อไหวซื้อได้นะครับก็ดูองค์ประกอบว่าอ่ามันเป็นด้ามงามันเป็นเงินอะไรต่างๆตัวเนี้ย จริงๆมันชำรุดนะมันชำรุดค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วผมไปซ่อมมาเรียบร้อยละนะครับเป็นซ่อมกลับมาคืนขนบเดิมทำให้สวย อ่าสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมจริงๆคือคือก่อนที่เขาจะขายเนี่ยเขาบอกว่านะครับเขาเขาบอกว่าเขาพกมาตั้งแต่อายุสามสิบปีแล้วไอ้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 พกมาประมาณสามสิบปีนะครับตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วนะครับพกมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสภาพค่อนข้างยับเยินเลยนะครับแล้วก็เงินตรงปลายฝักเนี่ยมันหายไปนะครับเงินตรงปลายฝักเนี่ยมันหายไปแล้วก็ สร้อยอะไรต่างๆพวกนี้มันฉีกมันขาดขาดค่อนข้างเยอะเลยนะครับในสมัยก่อนตอนเด็กเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเขาบอกว่าไม่ได้ใส่ใจก็พกเล่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าไม่ได้สนใจเลยนะครับอ่าก็เป็นไปได้เพราะว่าสมัยเด็กๆผมเองผมก็ชอบไปค้นหิ้งของคุณตาเนาะพกค้นหิ้งค้นตู้หีบอะไรก็เจอมีดหมอก็มาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะครับอ่ามันก็เป็นไปได้ นะครับเขาบอกว่าเขาเขาเก็บมาตั้งแต่อายุสามอ่าเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับประมาณสามสิบปีนะครับสามสิบปีมาแล้วนะครับก็เป็นพระอาจารย์เขาบอกว่าต้องการเงินเพื่อจะไปทำใบสุทธิอะไรของเขาของเขานี่แหละนะครับแล้วก็คือต้องการที่จะขายต่อก็คือตั้งราคามันก็สูงอยู่ก็ผมก็อ่าตกลงคุยราคากันเสร็จปั๊บก็พอที่จะซื้อได้ผมก็ซื้อนะครับตกลงซื้อขายกันนะครับก็ให้เขาส่งส่งมาก่อนนะถ้าไม่ส่งมาก่อนผมก็ไม่ซื้อนะครับผมไม่เสี่ยงนะครับผมไม่เสี่ยงแต่ขายขายกับผมเนี่ยได้เงินแน่นอนนะครับก็ส่งของมาเช็คของตรงปกผมโอนเงินให้ทันทีนะครับก็ อ่านะครับก็ ถามว่าจะ สามารถกลับมาขอซื้อคืนได้ไหมผมก็ถ้าจะมาซื้อคืนผมก็ขายคืนนะสำหรับลูกหลานที่ที่มาเห็นในคลิปวิดีโอนี้เนาะอ่าพระอาจารย์พระอาจารย์พระที่เขาเอามาขายเนี่ยเขาอ้างว่านะครับเขาอ้างว่าขอว่าอ้างว่าแล้วกันเนาะนะครับเขาอ้างว่า อ่า เป็นของคุณปู่คุณปู่คุณปู่ทวดเป็นคุณตาอะไรประมาณนี้แหละนะครับเป็น เป็นอ่าเป็นของเป็นของปู่ปู่ทวดอะไรประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละนะครับซึ่งซึ่งอ่าฐานะของเขาตอนนั้นก็คือ ฐานะของคุณปู่ทวดอันนี้เนี่ยนะครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยเป็นนายอำเภอนะครับเป็นนายอำเภอ เป็นนายอำเภอคนแรกด้วยนะครับเป็นนายอำเภอคนแรกนะครับของจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานนะครับของภาคอีสานแล้วถามว่ามันเป็นไปได้ไหมแล้วมันเป็นมีดหลูบล้านนาแล้วมันไปไปอยู่อีสานได้ยังไงมันเป็นไปได้ครับผมมันเป็นไปได้มีดหลูบล้านนาสามารถพบเจอได้ทั่วไปเนาะได้เจอได้ทั่วไปในทุกภูมิภาคของ อ่าของของประเทศไทยนะครับแล้วก็ไปเจอในส่วนของอ่าประเทศเพื่อนบ้านในรอบๆด้วยนะครับในประเทศเพื่อนบ้านรอบๆด้วยนะบางทีนะคือไปเจอบางทีไปเจอที่ซิดนีย์ก็มีนะครับออสเตรเลียก็มีนะครับฝรั่งเศสอะไรไปเจอต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับไปเจอต่างประเทศมีนะครับก็คือในช่วงล่าอาณานิคมเนี่ยของฝรั่งเขาเรียกว่าฝรั่งกุลา อ่าฝรั่งมังค่าพวกเนี้ยอ่าเขาก็เห็นว่ามันสวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอากลับไปนะครับเอากลับไปมันมีนะครับบางทีไปไปดูเว็บต่างประเทศนะมีขายอยู่นะครับแต่ราคาค่อนข้างสูงนะ นะครับนะครับแต่บางประเทศบางประเทศเขาก็ไม่สามารถที่จะมาขายกลับมาได้นะเพราะว่าบางทีมันมีกฎหมายคุ้มครองเกี่ยวกับการขายตัวนี้อ่าตัวนี้เนาะนะครับอ่า โอเคก็คือเล่มนี้มันไม่มีอะไรมากก็คือมีพระเอามาขายให้ก็บอกว่าอ่าเก็บสะสมมาตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับก็อ่าประมาณราวๆสามสิบปีนะครับเป็นของคุณปู่ทวดอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นนายอำเภอคนแรกของจังหวัดหนึ่งนะครับก็คือขอสงวนสิทธิ์ไว้แล้วกันเนาะทางภาคอีสานนะครับทางภาคอีสานก็ถ้าเป็นยุคของ อ่านายอำเภอคนแรกก็คงจะเป็น ราวๆก็คือหลักร้อยปีแหละตามเอกลักษณ์ของเขาก็คือหลักร้อยปีเนาะเพราะว่ามันเป็น เงินเก่าๆนะจริงๆตรงนี้ผมเรื่องของตรงนี้เดินเดินสร้อยตรงนี้ตัวนี้เป็นทำใหม่ขึ้นมาเนาะต่อต่อเงินขึ้นมานะครับของเก่าของเขาจริงๆมันค่อนข้างฉีกขาดในส่วนของคอนี่ก็ฉีกขาดตัวนี้ในส่วนของตัวนี้นะครับกับตัวนี้ซ่อมขึ้นมาใหม่ตัวนี้เดิมนะครับเดิมอันนี้อาจจะมีปะในจุดที่มันแตกมันฉีกเนาะแล้วส่วนตรงปลายเนี่ยทำขึ้นมาใหม่ เอาให้ตรงขนบเดิมเลยนะครับสร้อยเส้นอะไรต่างๆเนี่ยการเดินเส้นเงินอะไรเงี้ยก็ขนาดเท่ากันนะครับขนาดเท่ากัน อ่ามาดูในส่วนของใบนะครับใบ ใบก็ลักษณะเป็นทรงหน้าปลาหลดนะครับเป็นทรงหน้าปลาหลดเราสังเกตปลาหลดเนาะปลาหลดที่เราทอดกินกันนั่นนะครับนะที่มันอยู่ในทรายอ่ะนะครับหน้ามันก็จะลักษณะประมาณนี้จะหลดลง ตราที่ตอกไปในใบเนี่ยก็คือตอกตาเต่านะอันนี้ผมไม่ได้ไปรับเปิดคมเปิดสนิมอะไรเงี้ยก็ก็คือมันผ่านการเวลามาเนาะแต่หลังจากนี้ก็คือจะไปเปิดผิว นะครับให้เห็นเนื้อเหล็กด้านในนะครับอ่าให้เห็นเนื้อเหล็กด้านใน นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าตอนนี้สวยสภาพร้อยนะครับสภาพร้อยเนี่ยของเก่ามันเห็นได้ชัดเลยเลยนะครับเห็นได้ชัดเลยศิลปะตัวนี้ก็โอ้โหนะครับหนักๆเลยนะหนักๆแน่นๆเลยขนาดก็ประมาณหกหุนหกหุนของท่อประปาเนาะของท่อท่อ พี วี ซี ท่อประปา นะครับความใหญ่เนาะจับก็เต็มเต็มมือพอดีนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยอย่างอย่างพูดตามตรงถ้าเป็นนายอำเภออย่างเงี้ยนะครับพกติดเอวไปนะครับโอ้โห นะครับลูกบ้านเห็นหรือว่าคนทั่วไปเห็นโอ้โห ไม่ไม่ธรรมดามีพกธรรมดาจับโจรอย่างเงี้ยหรือว่าไปเกิดเหตุอะไรต่างๆชักมาพร้อมใช้เลยนะครับพร้อมใช้ นะครับมันก็เสริมในเรื่องมันก็เป็นอาวุธประจำกายนะครับซึ่งมีความเป็นอ่าเขาเรียกว่า accessory มีความเป็น passion ที่ ไม่ธรรมดาเพราะมันมีมูลค่าเนาะนะครับถ้าเปรียบเปรียบเทียบปัจจุบันก็คือถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็เป็นดูคาติอะไรประมาณนี้ก็นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ มีความเสริมในเรื่องของอำนาจนะครับในความเชื่อนะครับก็คือพวกนี้ก็คือเสริมอำนาจนะครับ อ่ะ <coughs> อันนี้ผมก็มาปอกปอกปอก เข้ามาใส่เก่านะไปตีพอดีมีปอกเก่าพอดีนะครับพอก็ใส่เข้าไปแบบนี้มันก็ทำให้ อ่า save save เงินไม่ฉีกไม่ขาดนะครับมันก็สามารถอยู่ต่อได้อีกหลายร้อยปีนะ นะครับอ่า อ่าพื้นหลังเดี๋ยวนี้ก็เป็นเสื้อยันเก่านะครับเอา เสื้อยันเก่าที่สะสมไว้นะครับ ของพวกนี้ก็เป็นของงานสะสมนะครับอ่า ก็ คิดว่าน่าจะ ไม่มีข้อมูลตกหล่นไปไหนเนาะก็น่าจะประมาณนี้แหละครับแต่มันก็จะยาวน่าเบื่อนะครับอ่า ครบทวนอีกรอบนะครับก็คือมีดหลูบ มีดหลูบเงินล้านนานะครับอ่ามีดหลูบเงินล้านนาลักษณะนี้เป็นก็คือส่วนคน เป็นศิลปะของอ่าไทยลื้อนะครับก็คือ มีดหลูบเงินล้านนา มีดหลูบเงินก็คือมีดที่หุ้มด้วยเงินนะครับล้านนาก็คือ อ่าสมัยล้านนานิยม พกพามีดเหล่านี้นะครับเป็น เป็นอาวุธประจำกายนะครับเป็นอาวุธประจำกาย นะครับเป็นอาวุธประจำกายก็ได้มาจากพระเขามาขายให้เนาะมาขายให้ก็รับซื้อในเกณฑ์ราคาของ ที่ที่ซื้อไหวนะครับก็มันก็ มันก็ ไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงก็หลักหมื่นต้นๆนะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับก็ด้ามก็จะเป็นเป็นงาช้างนะครับอ่าแล้วก็ ส่วนที่องค์ประกอบการหุ้มก็เป็นหุ้มด้วยเงินและการเดินลวดลายต่างๆนะครับใบก็ตอกตาเต่านะครับอ่านะครับสำหรับอ่าถ้าไม่ได้ว่าเอามาเพื่อจะมาขายอย่างนี้อย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอ่า สิ่งที่ผมเผยแพร่ออกไปนะครับมันมันสามารถไปถึงแบบว่าเออเป็นลูกหลานนะครับเป็นลูกหลานที่ว่าจะมาขอรับคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นนายอำเภอคนแรกนะครับของทางอีสานนะครับก็ ก็มาขอซื้อคืนก็ไม่มีปัญหานะครับไม่มีซื้อคืนผมก็ไม่ได้ประกาศเปล่าๆขายหน้าราคาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับก็สะสมได้เพราะของมันก็สวยของมันอยู่แล้วนะครับมีมูลค่าของมันอยู่แล้วนะครับ อ่า โอเคครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผม Facebook นายจันทร์พันลายเนาะอ่ามี อาวุธเก่าโบราณนะครับมีศาสตราวุธโบราณไม่ว่าจะเป็น มีดมีดาบมีหอกมีอะไรต่างๆมีเสื้อยันอะไรต่างๆนะครับ ต้องการที่จะเข้ามาสอบถามหรือต้องการแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับศูนย์ หก สาม แปด หก สี่ สาม หนึ่ง สอง ห้า หรือว่าจะเมมเบอร์ผมไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไลน์เด้งขึ้นมาก็ติดต่อคุยกันได้นะครับก็ สะสมเพื่อเผยแพร่นะครับอนุรักษ์ไว้ให้กับชนรุ่นหลังได้ได้ดูได้ศึกษานะครับของพวกนี้นะครับ ขอบคุณครับผม